สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้คุณครูใหญ่จะพาเด็กๆมาทำความรู้จัก เกี่ยวกับผลไม้แสนอร่อย ผลไม้มีมากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น ชนิดที่สุกแล้วเปรี้ยวก็มี สุกแล้วหวานก็มี นะคะ บางชนิดก็ไม่มีเมล็ด บางชนิดสุก บางชนิดก็มีเมล็ดนะคะ ผลไม้ที่เด็กๆเห็นนั้น มีอะไรบ้าง ที่อยู่ใกล้ๆกับพวกเรา อยู่ใกล้ๆกับตัวเรา มีอะไรบ้างคะ แต่วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำความรู้จักกับผลไม้ต่างๆ พอเด็กๆได้เห็นแล้ว เด็กๆก็ อ่านรูปภาพตามคุณครูเลยนะคะ เราไปกันเลยค่ะ มะกรูด ทับทิม ละมุด ขนุน ลูกพลับ มะม่วง แตงโม ส้มโอ ส้ม สับปะรด มะเฟือง ลองกอง มะละกอ เงาะ ทุเรียน มังคุด ฝรั่ง กล้วย มะพร้าว เป็นไงล่ะคะเด็กๆ รู้จักชื่อผลไม้อะไรบ้าง บางคนอาจจะรู้จักหมดทุกชื่อเลยก็ได้ บางคนก็รู้บ้างเป็นบางอย่าง แต่ก็ยังมีผลไม้อีกหลายอย่างที่คุณครูยังไม่ได้เอ่ยชื่อมาให้เด็กๆได้เห็นนะคะ อย่างเช่นพุทรา มะขาม น้อยหน่านะคะ เด็กๆอาจจะรู้อยู่ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ถ้าใครอยากรู้อะไร หรืออยากบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้าง เกี่ยวกับชื่อผลไม้เนี่ยที่ครูยังไม่ได้เอ่ยชื่อ เด็กๆก็ส่งคลิปวิดีโอมาได้เลยนะคะ คนละชนิด2ชนิดก็ได้ คนละอย่าง2อย่างก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร เอาวันนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวค่อยเจอกันครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ